สวัสดีครับ ผมเก่งจากร้านบุรินทร์แอนทิคนะครับวันนี้ ได้มีลูกค้านำเหรียญมาขายนะครับ เหรียญดีบุก50 สตางค์ที่ทางร้านรับซื้อ พอที่ผมทำคลิปรับซื้อไว้เหรียญละหมื่นนะครับ10,000 บาทสภาพสวยๆขาวๆแต่อันนี้ลูกค้าเอามามันไม่ขาวนะครับผมแต่เหรียญแท้นะครับ รุ่นนี้เศียรโต 50 สตางค์เนี่ยจะมีเกนะครับผมสำคัญที่ดูที่เฟืองนะครับเนี่ยเฟืองต้องเป็นร่องเท่า ๆกันนะครับผมเห็นไหมดูเฟืองต้องเท่ากัน ตลอดนะฮะ ไม่มีขัดนะฮะมองแล้วเฟืองต้องเท่า ๆกันนะฮะเนี่ยดูฮะ แล้วก็ความคมชัดของริ้วผมเส้นผมนะฮะดูนะเห็นไหมมันจะเป็นเส้นเส้นเส้นไม่ลอยกันเป็นปื้นนะครับ ถ้าของแท้นะ ถ้าของเก๊มันจะลอยกันเป็นปื้นๆนะเป็นก้อนๆนะครับผมเนี่ยดูชัดๆ แล้วก็เนี่ย ด้านหน้ากับด้านหลังมันจะตรงข้ามกัน อันนี้คือ basic basic นะฮะแต่ว่าเฟืองสำคัญแล้วก็ลายเส้นผมที่ผมบอกสำคัญนะครับผมเนี่ยแล้วก็ลายเม็ด ต้องกลม ชัดตลอดทางนะฮะเนี่ย ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับผมแล้วก็สำคัญเนี่ยครับตรงปีกคุดนะฮะต้องเป็นเส้นๆริ้วๆนะฮะไม่ใช่รอยเป็นปื้นๆนะครับผมถ้าของเก๊มันจะลอยเป็นปื้นๆนะครับ อันนี้คือแท้นะครับเนี่ย เนี่ย แนวทางการดูของแท้นะครับผมใครมีเนี่ยอันนี้ลูกค้านำมาขายก็ประมาณ 3,000 2-3,000 บาทนะครับ สภาพอย่างนี้เริ่มมีลายๆขาวๆอย่างนี้สภาพยังพออยู่ในสภาพที่ยังพอรับได้ แต่ว่าขอบก็เริ่มผุๆแล้วนะครับ เริ่มดำนะฮะ อย่างนี้ก็รับซื้อ 2-3,000 บาทนะครับ ใครมีเนี่ยเศียรโตนะครับ 2489 นะครับ 50 สตางค์ข้างหลังตาคุณรัฐบาลไทยนะครับ <coughs> รัชกาลที่ 8 แบบนี้นะครับ ใครมีผมเก่งบุรินทร์แอนทิคยังรับซื้ออยู่นะครับ สวยๆ ผมยังยืนยันนอนยันให้เหรียญละ 10,000 บาทนะครับ ขาวๆ สวยๆ นะครับ เพราะเหรียญดีบุกนี่จะหาสภาพขาวๆ สวยๆ ยากครับผม นี่ใครมีสวยๆ ขาวๆ นะฮะ รับซื้อเหรียญละ 10,000 บาทนะครับ มีเอามาได้เลยนะครับ ถ้าสภาพหย่อนสวยก็เอามาดูครับ ต้องดูสภาพตามความเป็นจริงลดหลั่นกันไปนะครับผม สภาพอย่างนี้ก็ 2,000 ถึง 3,000 บาทนะครับผม เหรียญ50 สตางค์รอรัชกาลที่ 8 นะครับผม มีเอามาได้เลยนะครับ ผมเก่งบุรินทร์แอนทิคยังรับซื้ออยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ